ไอ้พันเนื้อกับตับครับ
อืม
สดๆเต้นตุบๆอยู่พี่น้องเลย
อ้วนโอ้ยพันตับพันต้นหอมพันโหระพา
ครับ
โอ้ย อืมเดี๋ยวแซ่บใจเนี่ย สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลยไอ้บุญเราสุดยอดเลย เอาโถกระเดาคมป่ะไอ้
ครับตามด้วยผักกระเดาครับ
โอ้ยผมผมบอกแล้วบ่พ่อลงไปปั๊มต้นไม้เล่าหลุดมาต้องมาพักกระเดา สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ เรามีอะไรมาโชว์นะครับผมพอดีนอนอยู่นะครับผมนอนอยู่ นอนอยู่ก็ ได้ยินเสียงติ้งนะฮะติ้ง เสียง แชท เฟซบุ๊ก ดังขึ้น เอาเนื้อบ่ <laughs> ครับเป็นเนื้อพูดครับผม นะฮะเป็นเนื้อพูดนะฮะเดี๋ยวไปดูเนื้อพูดนะครับเป็นไงครับผมเนื้อพูดพันหนึ่งนะฮะกินเนื้อพูดพันหนึ่งกันครับผมมื้อนี้กระทรวงการแซ่บเฮานะฮะไปชิมเนื้อพูดพันหนึ่งกันครับผมไป นะครับมาแล้วครับเนื้อพูดหนึ่งพันได้หลายซ้ำใดครับผม สำหรับพี่อูเนี่ยกินข้ามเดียวทุกผู้เดียวถุงถุงหนึ่งก็หมดแล้วเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหนะฮะฮะโอ้ไม่ไหม้ป่ะนี่
ไม่เลยจ้ะ
ว่างวดไต่น้ำตัว
บัวบัว
<laughs> ได้มาแล้วครับเนื้อพูดหนึ่งพันครับผมนี่นี่เนี่ยเนื้อพูดหนึ่งพันโอ้นี่ฮะนี่นะครับผมนี่พวกนะมีการค้นแก้วนะไอ้วุฒิมันนี่
นะพี่น้องมาครับกำลัง ปรุงครับ
ไปยังครับนี่
ไอ้ผงชูรสครับ
เอา
ตามด้วยบีขมๆเด้อพี่น้อง
ใส่เพียบ่ใส่เพียอ่อนนะ
บีครับบีนี่ ขมบำล้ำอืม
โอ้
แค่แค่ออก คอยไล่ลงเออเขามัดไปเลย นะ
งามมากเลย เอาใส่เพียพร้อม อุ้ย นี่นะ ก็ยังเนี่ย
ไอ้นี่มันอันนั้น
โอ้โอ้
กันคันแท่นาได้ครับ
แค่หน้า
ครับคันแท่นา
โอ้นางน้ำแน่นี่นางน้ำแน่โอ้สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับผม มื้อนี้ โอ้ฝ่าวน้ำแสงครับไฟเพราะว่าเนื้อพูดโดนๆได้กินเที่ยเด้ เนื้อพูดนี่ก็อยากให้พี่น้องได้เมืองน้ำกันความแซ่บของเนื้อพูดเป็นจังได ไอ้วุฒิเรามีหยังมาแน่มื้อนี้ไอ้วุฒิ
ไอ้อันนี้ตับครับตับ
นี่ เอาตับครับผม
ครับตับ
กินตับนี่กินดูพวกเด้เพิ่นนี่
ครับผม
<laughs>
<laughs> แล้วมาครับพี่น้องป้องไป
แนวมากผู้นี่ โอ้ผมไล่ไหลต้องซอยโคแล้วบอกครับ
ครับ
เปิดมาแน่ลูกพี่
อืมครับผักอะไรยังมาเนี่ยคือหลายอย่างบ้างมื้อนี่
ครับ
ผักมีหยังผักซีลาวผักซีลาวนะครับมื้อนี้ ผักแตงมันมีแต่ผักแตงมีอยู่โอ้ผักแตงได้มาเยอะอยู่แต่กลัวไม่ทันไปล้างลูกเดียวอันนี้อะไร
อันนี้ผักกระเดาครับ
ครับผม
กินกับหยังกระเสียบ
เฝ้าอย่าเฝ้า <laughs> กิน กินกินแค่ก็แซ่บกินกินครับขอซองมึงเนี่ยพี่พอ
<laughs> ครับ อืม
เอาอันนี้ใส่ไปนี่
ครับใส่แล้วครับ
เอาใส่ไปสิเนาะโอ้เฝ้านะเฝ้า
ครับ ครับ
อันไหนอันไหนก้อนอันแรกอันไหนก้อน ก็ผมมาจากน้ำจากกองมาอะไรเลย
<laughs>
เอาสร้อยขอเนื้อขอเนื้อก่อนละกันเนาะ
เมื่อ
ผมขอเนื้อก่อน มือล่างไป
ล่างแล้วครับล่างแล้ว
เมื่อวานก่อนมัน กินเส้นลูกตางูกับมีเด้ โอ้ยลากแล้วลากแล้วเอาคลายเครียดพี่น้องหลังเลิกงานครับผม นิดนึง โอ้ย
เต้นตุบๆเลยพี่น้องเอ้ยเนื้อใหม่ๆสดๆ
ว้ายสุดยอดเลยครับผมนี่แหละ
สี่ต้องค่อยไปให้เนี่ย
เนื้อพูดครับเนื้อพูดพูดเพราะด้วยนะเนี่ยครับผม โอ้ อันบดเป็นในนอเนี่ย ทีแรกคือกันเลยมาทาย กินเนื้อพูดนี่ ทุกเทียกับกระทรวงการแซ่บเฮากับเมนูต่างๆก็เห็นเขากินแต่แซ่บก็เอาของเขาเล็กน้อยนะ อืมตัวนี้ก็แล้วกันเอาผักขี้ริ้วแล้วกัน โอ้ผักขี้ริ้วไม่ได้สักในตัวนี้ <laughs> ครับผม มันต้องไอ้วุฒนะอยู่อยู่ไกลๆไม่ โอ้ผมก็บอกขนาดเรื่องเทียบเลยเนี่ย
เป็นไงนอครับนอ
อืม อืม
ทั้งคุณ
อืม
ผมว่าขาดผักกันหนึ่งนะพี่
อืม
ผักสลัด
อืม อืม อืมก่อนเลยขาดผีขาดผีเดี๋ยว
เออ
นะพี่น้องมามา
อ่า อืม
โอ้เป็นหยังตัวอย่างแน่นอนผักบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเอาพันพันเอ้ยตุ้ยตุ้ยตุ้ยลูกพี่ตุ้ย
พันด้วยตับนะพี่น้องพันด้วยตับครับ
อ้วนเด้
อืมเอาเอาเอา
มีหมูตรงมีหมูกินจ้ะ
เป็นไงครับเป็นไงรสชาติ
อืม
เป็นได้ครับไอ้วุฒิ
โอ้ครับแซ่บครับแซ่บ
แซ่บตัวสิ
ครับผมโอ้สมกับส่วนการแซ่บไปเรียนเนาะครับเนาะ
โอ้ กระทรวงการแซ่บตัว
ครับ
บ่มันบ่มันกระทรวงการแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวต้องแนว ไปต่อน้ำเนี่ย โอ้ยมื้อนี้ฟ้าวหลาย ฟ้าวย่านบ่ทันอุ๊แซ่บดีเลยเอ้า
ครับครับ
อืมอืม
เนื้อเซี่ยวมันตายมันได้มั้ง
อืม
ไปกินข้าวโค้งดีนะ
กินก้อนตากล้องกินก้อนผู้ใดครับกินก้อนพ่อด้วย
อืม
อืม ขาดเขาเนาะ
โอ้ดูไพ่ลงมาให้กล้องเขาก็ได้
นี่ครับผม
เอ้ย
นี่ผักกระเดานะพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บครับ
อืมขอกินตัวเด็กแก้วตรงนี้
อืม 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 เป็นเดียวนี่
อันนี้
พักยัง
สะระแหน่ครับ
พัสลันแหน่
ครับสะระแหน่
เป็นไงครับ
นี่ครับผักชีริ้วครับผม โอ้ อืมนี่แบบ ครับเดี๋ยวไม่ติดทางเบา ผักม่วง
แซ่บเลยพี่น้องสมกระทรวงการแซ่บเนาะครับเนาะ
อืม อืม
คุยด้วยแก้วคมๆครับ
อืม
อืม
อืมอ๋อมันเหนื่อยวุ้กินพระเอกแล้วมันเนี่ย ผมว่าทำแล้ว อืม เป็นไงครับผม
เป็นบักแตงนะครับ
ปวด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 ครับปวดปวดเลย อืมอุ้ย
อืม
มันมันมันวัตจุกับเสียพเนื้อมันไหมเนาะ มันไม่แห้ง โอ้โหเลยตอนนี้ โอ้โหเลย อุ้ย ใส่บ่ใส่ ม้วนดิบเลยปะ
นะครับ
ว่านี่แม่ โอ้นะสิเจียอ่อน
เอาแม่เอาช่วงนี้ช่วงช่วงนี้มันเนี่ย
ซอย รุ่นรุ่นต้องย่างย่างน้อยไปยังอืม เอาเอาข้ามโกโก้พี่น้องมึงอีกเสียข้ามดูเนื้อเดี๋ยวต่อหนึ่งด้วยตับ โอ้ย เนื้อไม่เลยครับผม โอ้โอ้ย
เนื้อไม่ครับเต้นตุ๊บๆด้วยพี่น้องนะ
โอ้ย
สุดยอดครับ
กรอบอยู่ โอ้หวานหวานเลยคำคำนะ โอ้ผมก็เลยสุดยอดเลยแซ่บ เลยติดบ่เศร้าเลยว่าจะหาเนี่ยแกข้าวก่อน
นี่ยอดหัวละพานะครับขาดบักกันมะลาไอ้ บักมะลาขี้นกเนาะครับเนาะก็เลยได้ผักกระเดามาครับ
อืม อืมอืม อืม อยู่เติบไปเลยเนาะ อืมมั่วนุ่ม อืมอืมอืม เอา เอาครับ ไปครับ เอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกำลังโอ้ มือใหม่ก็สั่นเราได้ขาดบ่มีแนว น้ำแก้ข้าวบ
คนเดี่ยว
เนาะ
เดี๋ยว มันตรวจผ่านไปมัน <laughs> เดี๋ยวรู้ โอ้ยยังยำไหม
อืม
ขาดเข่าเนาะ
ครับ
ขาดเข่ากับน้ำดื่มหน่อย โอ้ย โอ้ย โอ้ถ้ากินนี่ก็โหดไล่แล้วนะ
<laughs>
อืม กิน มักยอที่สำลัก อืม ครับลงสีอยากฟื้นแล้ว
ครับอันนี้ ไว้สามสิบกีบนะครับหรือว่าไอ้คันไอ้คู่คันแท้ครับคู่คันแท้ครับ
อืม มันมันพูดแท้บ่ พูดแท้บ่
โอ้คู่คันแท้พี่น้องเลย
พูดแท้โอ้หลงหลงสนแล้ว
<coughs>
อืม บูเว้ย
นี่โคตรสุดยอดบ่เท่าอายนะ
อืมก็ถ้าต้องลบแบบมาเจอบ้าวุฒหนองคายบุตรสักใคร
เออบ่เท่าอยู่ เออ
มันม่วนไป
เออ
โอ้บุญนะ
เออ
กระเดาซะนี่ว่าพ่อปั๊มต้นแม่เราแล้วนะ <laughs> มันหน่อยพ่อปั๊มต้นแม่เลยต้นกระเดาครับผมเอามาเอามาเหมือนกิ้งหมดละเอามา ผม โอ้ ดังไฟไปถ่ายแล้วนะ <laughs> แล้วก็แสบกับสดไม่เยอะ โอ้ กินในกระแสบเลยนี่นี่
พันด้วยตับเด้อพี่น้อง
อืม อืมอืม
ตับสดๆ
อืม อืม โอ้
ไอ้พันเนื้อกับตับครับ
อืม
สดๆเต้นตุบๆอยู่พี่น้องเลย
โอ้โอ้ยพันตับพันต้นหอมพันโหระพา
ครับ
โอ้ย อืมเดี๋ยวแซ่บใจเนี่ย สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลยไอ้บุญเราสุดยอดเลย เอาโถกระเดาคมป่ะไอ้
ครับตามด้วยผักกระเดาครับ
โอ้ยผมผมบอกแล้วบ่พ่อต้องไปปั๊มต้นไม้ให้เราหลุดมาต้องมาพักกระเดา
เกี่ยวเขาแล้วก็ดี
อืม โอ้ย เอาเอาโชว์พี่น้องอีกสองคำ สองคำ <laughs> โอ้เนื้อพูดนะฮะเนื้อพูดหนึ่งพันบาทใหม่ๆเลยสดๆนะครับโอ้เอามาส่งขาปุ๊บมาส่งปั๊บเลยอุ่นๆตัวนี้มาเอาตัว อืม ตับตับสดๆมึงดูเป็นไงขอมึงก็นะครับขอตับมึงนะไม่ได้กินตับเทีย แต่เนื้อมึงหัน เอามึงเอามึง ครับ อืมอืม
เฮ้ยพี่น้อง
อืม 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 อืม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 
อืม
อืม อืม อืม ยอด อืม นะครับ โซ่นี่มียังไงนี่ นี่มียัง ดอกเจาะเอาไว้ต้มนะครับพี่น้อง เนี่ย
วางไฟลวก
อันนี้ใส่อ่อนใส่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 เพี้ยเพี้ยนี่เห็นบ่ เพี้ยผมกับผักกินเดียวกันเนี่ยนิดหน่อย
ครับ
อืมหอยคำหนึ่งอืมคำหนึ่งไข่คำหนึ่ง อืม ยากักซาก ยากักซากป้อน ป้อนเพิ่นได้ยุ่งหลังอ่ะป้อนเพิ่นเนี่ย แบบเสียงให้เพิ่นกินก็ได้
อืม
ครับทีมงานเฮาครับผม ตอนเนื่องเลย เป็นสมาชิกมาเสริมความแซ่บอีกนะครับบางกินสองคนบ่แซ่บเออทีมงานมากินน้ำกันครับผมยังแซ่บหลายๆคนนะครับผม อืม ปกติเราธรรมดาเด้ถ้าทางการกิน ก็ต้องล้างมือออกจังหน่อยเด้อสิปิงซ่องมันนั่นมึงว่า ก้อยเนื้อเด้อสิกินแป้งห่วยๆอยู่
อืม
ล้างมือแล้วล้างแล้วล้างแล้วอะไรอ่ะเป็นรูปหน้าแปลกมากมาบาดเนี่ยปั๊บเป็น เข้ากันยังดีเป็นได้แล้ว ส่วนนี้กันยังไงวุฒิ
ไอ้ที่ย่างครับ
เอาไปย่างวะครับโอ้ไหนรอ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 มึงย่างอีกก้อนพี่น้องไอ้ฝั่งนี้เด้อ
ครับผม
รอมึงย่างอีกก้อนครับผม
ติดตามไม่เลย
เดี๋ยวปิดคลิปก่อนเอากับช่วงอาแซ่บเฮากินสองคนบ่แซ่บครับผมเอิ้นทีมงานมา มานวลน้ำกันเลยทีเดียวเลยทีมงานอดใจบ่พร้อมบ่ไหวพร้อมนะถือกล้องน้ำลายไหลเพราะอะไรผมถือโดนบ่ได้เลยครับผมเปลี่ยนกิจตามเอาได้จัดให้ครับผม
อืม
เดี๋ยวล่อเตาย่างพร้อมนะฮะเตาย่าง
อืม
ครับผมแล้วย่าง แซ่บๆหอมๆมัก นัวๆเดี๋ยวเชฟติ๊กเสียมักหรอก
ของแตะของแตะ
เชฟติ๊กเป็นลูกกลางงูวัวสันจ้ายาคน เปลี่ยนบรรยากาศมาย่างมั้งครับว่าหันพอมันเหลือแต่เนื้อย่างเนี่ยพอเนื้อจูไอ้วุฒิกินหมดแล้ว
<laughs> อืม
บรรยากาศโอ้ย่างหอมๆครับนี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนา ทีมงานกระทรวงการแซ่บเฮาครับผม นะฮะ โอ้นี่ติดมันความจริงนี่ติดมันติดเอ็น
อิน
โอ้
เดี๋ยวพอดีตีของกู
ขาโกงเนี่ย
อืม
เรียบอืม โอ้ย เดี๋ยว เพิ่นก่อนผู้บนเฝ้าหน้าเฝ้าให้เอา <laughs> กินเนี่ยเขามาลักเขาเขาว่าสิเกี่ยวเด้อแม่ผีเจ้า โอ้ยอันนี้ลาบพร้อมพะเนี่ยเอาอย่าจื้อ
การตกแต่งจานครับ
พวกน่ะเนี่ยตัวตั้งจานซะด้วย
แล้วมันหาดาว
เออ
แล้ว
โอ้ย บอกด้วยครับผม ของแท้ของแท้ ทั้งมีทั้งย่างทั้งลาบพะเนี่ยเพี้ยนกะไอ้ประวุฒิแล้ว อ๋อนี่แหละพิดท้ายด้วยนี้เลยครับผมทีมงานเฮ็ดมาให้อีกรอบหนึ่งพวนน่ะ
ครับ
ค่อยร้อยเลียด เทียบติ๊กเดียวหันเทียบบุญแล้ว
อืม
เอาโทษเธอได้เปลี่ยนหรอกเนาะ
ครับ
จัดไป
ซิมซิมมันก่อนครับซิมมันก่อน
ภูภูเขาเนี้ยตัวเนี้ย
อืม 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 นี่ครับ
อืม มันต้องเขาแล้ว
อืม
โอ้เรื่อง คนกกกหนากล้องเลย อืม อืมเฮียเฮียหน่อยเฮียหน่อย
เนี่ยครับ อืม
เฮียหน่อยเอาเอาห้อง ห้อง
เนี่ยครับเดี๋ยวครับ
เอาอืมเฮ้ย เนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยครับตามด้วยครับได้เลยนะครับ
โอ้ยมันน่ะ โอ้ยโอ้ย
แตงครับ
บ้วนเด้ เปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
อืม
ก็แซ่บไปเรียนเนื้อพูดเนาะยอดเนื้อพูดยังไม่เลย
อืม
ย่างกับมีเปลี่ยนกะกันมาหน่อยไอ้วุฒิเราซอยจุไปแล้ว ที่กับสำเนากับมาแทน นี่อันนี้สายสุก นี่สายลาบเลียดพุ่นนะโอ้ย
อืม
นะพี่น้อง
อืม
ยอดกินน้ำกันนะครับผมย่างนะฮะ อืม อืมอืมโอ้หอมหอม
อืม
เนื้อแซ่บเนื้อขึ้นมาเลยมัน อืมอืม อืม กวนกระเดากระเดา ไอ้ย่างเลยเก้าละ
เอากระเดาแล้วพี่น้อง
อืมของใจกูอยากเขาเป็นราคาเราเว้ย
อืม อืม อืม
อืมโอ้ยคนน่ะ
อืม
ลาบลาบสีเกตบ่ลาบสีเกต
เขาจะเกิดเขา
ลาบสีเกต ยอดเลยลาบสีเกตได้เนี่ย
อืม อืม
ยอดเอานี่กินก้อนนี่มันห่อนๆนี่สุดยอดโอ้
อืม
อืม เนื้อพูดหนึ่งพันบาทอืมยอด อืมอืม อืมอืมอืม ครับ เป็นไงสุดยอดป่ะ
ครับ
ต้องเขามาแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โหบ่ได้พี่น้องต้องขอลาจากต้องบอกหิวเข่านะ
อืม อืม
ต้องขอลาจากกล้องเขามากข้างหลังแล้วนะครับผม
อืม
ขอจะค่ำแล้วกัน เดี๋ยวต้องติ๊กกระดิล่า
อืม
ด้วยค่ำนี่โกโก้ หนึ่งค่ำโกโก้ จากกระทรวงการแซ่บครับผม อืมครับพร้อมอยากบอกด้วย อืมครับผม ครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับเด้อช่อง เอ บางกอกในช่วงกระทรวงการแซ่บเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามแบบนี้ครับผม ครับผม
แม่ให้ไปนา แม่ให้ไปหวานกาแม่ถึงจมถึงนา แม่ถึงปล่อยถึงแสง แม่ให้ไปนา แม่ให้ไปหวานกาแม่ถึงจมถึงนา แม่ถึงปล่อยถึงแสง แม่จ๋าแม่คอยฟังลำมาแต่เมื่อคืน